คุณครูเนี่ยหัวบวม ช้ำที่ดวงตาซี่โครงอักเสบมห้ารัวหมัดใส่ครูไม่พอใจคะแนนสอบถามครูว่าผมได้คะแนนสอบของคุณครูเท่าไหร่ครูบอกสิบแปดเต็มยี่สิบเดินออกจากห้องเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาทำร้ายครูคือถ้าเป็นขนาดนี้จริงๆก็ต้องปรึกษาจิตแพทย์เด็กไว้เดาว่าที่บ้านอาจจะต้องมีการเคยเห็นความรุนแรงอะไรบางอย่าง
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าอ่าพื้นฐานการเลี้ยงดูของครอบครัวว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนถ้าเป็นสิ่งที่มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้
อืม อืม
ก็ปรับเปลี่ยนแต่ถ้าเป็นโรคแล้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปพบจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นเพื่อที่จะต้องดูว่าเขาเป็นโรคที่ต้องการการรักษาหรือไม่
อืม มันน่าเห็นใจสุดๆ เพราะลองมาคิดดูว่าถ้าลูกเราอะไปทำพฤติกรรมแบบเนี้ยกับคุณครูหรือต่อสังคมอะคือมันก็คิดหนักเหมือนกันนะมันก็คือแย่ตัวพ่อเขาเองยังโดนลูกทำเนี่ยเราก็คงทำทุกวันให้ดีที่สุดก็ต้องทำให้ครอบครัวเราอบอุ่นแล้วก็พยายามไม่ใช้พฤติกรรมความรุนแรงให้ลูกได้เห็นจริงๆมันไม่เหมาะกับใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่จะต้องมาเจอพฤติกรรมที่รุนแรงด้วย
อืม อืมก็เรื่องคุณครูเองนะครับคุณครูก็ต้องได้รับการเยียวยาเพราะว่าคุณครูมีความตั้งใจที่จะสอนเด็กให้เด็กมีความรู้ให้เด็กมีอนาคตแต่คุณครูถูกกระทำโดยลูกศิษย์ของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความบอบช้ำทางจิตใจของคุณครูเนี่ยก็ต้องได้รับการดูแลเหมือนกัน
ใช่ อืม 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 ก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะคะแล้วก็พวกเราในฐานะของผู้ปกครองผู้ชมก็อาจจะต้องนำเรื่องนี้มาเป็นบทเรียนให้กับครอบครัวตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะ